วันนี้นะครับผมจะมาดูอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตอันนี้เลย อัปเดตเนี่ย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 อัปเดตนี้นะครับผมก็จะมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงสิ่งแรกที่เริ่มมาก็คือไปตัดไม้ก่อนเลยนะครับ ถึงแม้จะโหดแค่ไหนก็ต้องเริ่มจากการตัดไม้นะท่านผู้ชม ตัดเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะไปนะท่านผู้ชม บ้านมันจะอยู่ ต้องอัพกองไฟก่อนนะท่านผู้ชมถึงจะเจอบ้านอะ ท่านผู้ชมเดี๋ยว โอเค เก็บไม้มา เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านที่มันเก็บฟักทองได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไม่เอาดีกว่า ท่านผู้ชมรู้แล้วใช่ไหม มันจะเป็นบ้านหลายใหญ่ๆอ่ะที่มันจะมีฟักทองอยู่อะครับ ไอ้ตรงนั้นแหละมันเก็บฟักทองได้นะท่านผู้ชม เป็นที่หาอาหารชั้นดีเลย แล้วก็ตรงพื้นแถวเนี้ยวิ่งไปวิ่งมาเก็บฟักทองไว้ด้วยนะท่านผู้ชม เพราะว่าอาหารมันได้เยอะดีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเจอเทียนเลยนะครับ ไป เอิม ตอนนั้นผมหาเทียนเจอแล้วนะครับ ผมหาเทียนเจอแล้ว แต่เน็ตดันหลุดครับท่านผู้ชม เน็ตหลุด ท่านผู้ชม เน็ตผมมันหลุด ครับท่านผู้ชม เน็ตหลุด เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนั่นก็คือ อีเวนต์นี้นะครับ ก็คือให้คุณอะไปฆ่าพวกคิวทิสนะครับ ไอเคลทิสอะที่มันจะเป็นพวกลัทธิอะครับ เอาก็คือไปฆ่ามันอะพอได้เทียนปุ๊บ แล้วก็เอาไปจุดไฟอะครับ ที่ตรงบ้านอะ แล้วก็มันจะมีบ้านอยู่ใช่หลังหลังนั้นแหละ หลังพวกนั้นแหละ ก็ไป แล้วก็รอตอนกลางคืนนะท่านผู้ชม แล้วก็ไปลองก๊อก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 แล้วก็ แค่นั้นแหละ แล้วคุณก็จะมีโอกาสถูกแกล้งหรือไม่ถูกแกล้งก็ได้นะท่านผู้ชม คือไม่ถูกแกล้งก็ดี ไม่สิ ไม่ถูกแกล้งหรือถูกแกล้งก็จะได้ไอ้ลูกอมนะท่านผู้ชม ผมบอกเลย เน็ตผมว่าเล่นไปจนเจอไอ้เทียนแล้วนะท่านผู้ชมเฮ้ยดิผมเล่นไปเกือบเจอเทียนแล้ว จะเก็บเทียนอะแต่เก็บไม่เข้ากระเป๋า ผมก็เลยคิดว่าเน็ตกากหรือเปล่าหรือเน็ตมันก็หลุดเลยครับท่านผู้ชม ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ